ธรรมที่ต้องละธรรมที่ต้องภาวนา ในเนื้อหานั้นแสดงถึงว่าธรรมที่ต้องละคืออกุศล ธรรมที่ต้องภาวนานั้นก็คือกุศล ปหานะ บางทีก็ใช้ทับศัพท์ว่า ประหาร ส่วนภาวนานี่มีความหมายว่า เจริญ ทำให้มีไว้ คงไว้ นั้นนั้นจะเห็นว่าธรรมที่ต้องละนั่นคืออกุศล เรามาดูว่าเรารู้จัก อกุศลหรือเปล่า ที่ละอกุศลเนี่ยนะ อกุศลนั่นคืออะไร ส่วนธรรมที่ต้องภาวนาคือกุศลนั้นกุศลนั้นคืออะไร พระพุทธเจ้าทรงแสดง แสดงทรงแสดงไว้เป็นพยัญชนะพร้อมทั้งอรรถะเพื่ออธิบาย บางคนนั้นก็ยังไม่เข้าใจ ที่ว่าไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจน้อยบางคนก็เข้าใจได้มาก มันขึ้นอยู่ว่าการใส่ใจในการศึกษา ผมเคยได้ยินคำว่าอุคติตัญญูวิปติตัญญูเนยะปัทะปรมะ อุคติตัญญูบุคคล บุคคลที่ พอได้สดับรับฟังแล้วก็บรรลุ บรรลุเป็นโสดาบันแล้วก็บรรลุต่อต่อไป จนบรรลุอรหันต์ ก็ยกตัวอย่างของบุคคลที่ได้ฟังธรรมแล้วบรรลุ ได้ดวงตาเห็นธรรมก็คือท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ เป็นอุคติตัญญู ผู้ที่จะเป็นอุคติตัญญูนั้นก็พัฒนามาจาก วิปติตัญญูเนยปทาปรมะ คือจริงๆแล้วไม่มีใครรู้ธรรมะมาก่อน พอได้สดับรับฟังและพิจารณาใส่ใจศึกษาจนเข้าใจ จากที่เป็นปทาปรมะ คือรู้แค่ตัวพยัญชนะ ส่วนไม่เข้าใจในความหมาย อาจจะท่องท่องได้นะ มีความเชื่อบางอย่างว่า ท่องมนต์บริกรรมมนต์แล้วจะจะมีบุญก็เป็นความดี เขาก็เป็นผู้ที่ ชอบสวดมนต์ แต่การสวดมนต์ของเขานี้ไม่ใช่แค่นั้นจึงต้อง ดูเนื้อหาในคำอธิบายต่อไป ในอัตถาในเนื้อหานั้นต้องทำความเข้าใจ เพราะว่ามนต์ที่สวดนี้เป็นพระธรรมคำสอน เป็นเรื่องราวของศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เราสวดให้จำได้ ว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงสอนอะไร แต่จำเป็นเราต้องรู้ความหมายใช่ไหม ว่าเราจะน้อมไปประพฤติปฏิบัติ ถ้าไม่เข้าใจ เราจะทำแค่แค่ว่าระดับแค่พื้นฐาน แต่เมื่อทำตั้งแต่พื้นฐานก็ถือว่าดีมันยังไม่พอ ต้องมีการที่พัฒนา ให้สติปัญญามันเกิดมากขึ้นมากขึ้น ชีวิตของเรา เดินไปได้ด้วยดีเพราะมีสติปัญญา ถ้าไม่มีสติปัญญาชีวิตมันก็มืดมนนะนะ จะไปทางไหนก็ไปตามกันไปตามความเชื่อว่าไป พอพอใจก็ไปไม่รู้ผิดรู้ถูก มันไม่ถูกซะด้วยนะมันจะเป็นผิดแต่แหละ ดังนั้นการมีความรู้นะความรู้ของเรานะทำให้เราเป็นตัวเป็นตนของเราเองได้ ก็มีธรรมะเป็นที่พึ่งเราก็สามารถที่จะตัดสินอะไรต่อมีอะไร โดยความรู้ที่ศึกษามาได้ ผู้คนเขานิยมอะไรเราก็รู้จักว่ามันถูกหรือไม่ถูก พวกนิยมศีลธรรมนิยมความดีเราก็รู้ได้ พวกนิยมบาปกรรมทำอะไรที่เอาแค่สนุกแล้วเป็นบาปกรรมเราก็รู้อีกเหมือนกัน เราก็เลือกเอาว่าเราจะทำอย่างไร ทำให้ชีวิตนี้มันไม่ตกต่ำนะ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองดีใครก็ปรารถนาใช่ไหม ไม่มีใครอยากจะให้ชีวิตของตนนั้นตกต่ำย่ำแย่ย่อยยับไปนะไม่มีหรอก ทุกคนต้องการความเจริญรุ่งเรืองและความสุข แต่จะทำแล้วที่คนนะขึ้นอยู่กับบุคคลนั่นจะสนใจหรือเปล่า ที่จะศึกษาในพระธรรมคำสอนแล้วทำพระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างที่ดีพระอรหันต์ทั้งหลายก็เป็นแบบอย่างที่ดี เรามีแบบอย่างที่ดีมากมายแล้วมีคำสอนอยู่ในปัจจุบันนี้ เรานำมา ศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจ อย่างนี้ทำให้เรานั้นใช้ชีวิตดำเนินชีวิตได้อย่างควรที่ ดำเนินไปได้ด้วยตนเอง ในธรรมนะแต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องอาศัยพึ่งพากันและเป็นธรรมดา แต่มาพูดถึงสติปัญญาเป็นของบุคคล เป็นของบุคคลถ้าเรามีเป็นของตัวเองก็ดีถ้าหากเราไปอาศัยผู้อื่นแล้ว เราไม่รู้เราอาศัยผู้อื่น อาศัยสติปัญญาของคนอื่นแล้วเขาบอกเรานะ เราถามเขาเขาบอกเราก็ดีนะเราก็ศึกษากัน แล้วต้องอาศัยบุคคลอื่นคือมีปรโตโฆสะอาศัยคำบอกธรรมะของจากผู้อื่น เพื่อจะสร้างความรู้เราจึงมีครูมีอาจารย์ ครูอาจารย์ของเราแต่ชั้นต้นมาพระอริยบุคคลทุกท่านตั้งแต่พระอรหันต์บุคคลแรกเป็นอาจารย์ของพวกเรา เป็นปาจารย์ของพวกเรา เพราะได้นำสืบสืบศาสนามาจากที่พระบรมศาสดาปรินิพพานไปแล้ว ได้มีประโยชน์มากมายแก่พวกเราในอยู่ได้ดีมีศาสนาก็เพราะว่าท่านเหล่านั้นได้ทำมา นำเอาศาสนามาไว้ปฏิปทานไว้ในเราได้รู้จักได้ได้พบได้เจอเจอ ถือว่าเป็นบุญของพวกเรากันแล้วกันนะที่ได้เจอพุทธศาสนา ฉะนั้นเราเนี่ยเมื่อเห็นในสิ่งที่มีคุณค่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามีคุณค่าเราก็ต้องศึกษา ถ้าไม่มีการศึกษาเราจะไม่รู้จักคุณค่าหรอก แต่บางคนก็ไปให้คุณค่ากับสิ่งที่ผิด ตามนิยมตามกระแสไปที่ไม่ใช่กระแสที่ถูก ให้ค่านิยมกับความผิดก็หลงไหลฟุ้งเฟ้อไป ว่าตามไปตามไปตามเขาไปตามเขาไปในที่สุดก็ไปไม่ไหวอะนะ เพราะโลกมันก็เป็นอย่างนี้ ส่วนเมื่อเราเนี่ยมีความเข้าใจเราตามไปเราทำไปได้อย่างเหมาะสม เลือกที่จะ ประพฤติเลือกที่จะทำเลือกที่จะทำในสิ่งที่เป็นความดีเหมือนเหมือนกันได้ แต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่าจะตามไกลก็ไม่ได้แต่หากว่ากระแสนั้นเป็นกระแสที่ดีเราก็ไป เพราะการไปของเรานั้นไปด้วยการที่เรานั้นมีสติปัญญาเป็นของตัวเอง คิดได้พิจารณาได้ว่าใช่หรือไม่ใช่เราไปด้วยตัวเองนั่นแหละ ใจเข้ามาดึงมาฉุดมาไปให้เราไป คนที่ไม่รู้จักคุณค่าอาจจะไปได้เหมือนกันแล้วก็เพราะว่า อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตน ยังต้องการที่จะได้ประโยชน์ตรงนั้นก็ไป คือไปเพราะว่าคนอื่นนะเกรงใจเขาก็มี ส่วนการที่เราเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยแสวงหาความรู้สติปัญญาให้เป็นของตัวเองอย่างนี้แน่นอนว่าถ้าเรามีเราจะเป็นตัวของเราเองนะในเรื่องของการตัดสินใจว่าผิดถูกเป็นอย่างไรแล้วทำอะไร อย่างนี้ถือว่าเรานี่ ได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติในธรรม ที่พุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ เราประพฤติปฏิบัติเนี่ย เราทำไปนะเมื่อเราทำไปกุศลกรรมเมื่อเราทำไป แล้วทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเขาเรียกภาวนา ทำสม่ำเสมอดีนะกุศลธรรมนะเราทำสม่ำเสมอดีนะนะกายวาจาใจเราทำสม่ำเสมอดีนะในกุศลธรรมนั้นนะ เราทำอยู่ประจำยังชื่อว่าเราภาวนา ไม่ใช่มาเลือกภาวนาเป็นบางเวลา ไอ้ตอนที่เราเลือกเวลามาภาวนา มันมักจะไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรนะสิ ทำไปทำมาเหมือนว่าการหลบปัญหาแล้วมาอยู่เงียบๆเพื่อจะมาภาวนา เราใช้สิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมอะไรที่มันสงบเพื่อพิจารณา แต่ตอนที่เราเจอปัญหาไม่ใช่เรานั่งอยู่เฉยๆนั้นไม่หลบนั่งตรงนั้นนะ หรือปัญหาที่ยังค้างคาอยู่เรามานั่งพิจารณาสงบสงบดี แต่ตอนที่เราเจอปัญหาเราจะทันมันหรือไม่ เจอปัญหาขึ้นมาปูปาขึ้นมาจะแก้ไขอย่างไรจะคิดอย่างไรจะทำอย่างไร พอขยับความคิดเท่านั้นแหละถ้าหากว่ารู้ไม่ทัน ขยับความคิดที่ประกอบด้วยกิเลสอาสวะครอบงำในขณะนั้นรับรองว่าไม่ได้เรื่องแน่เลย แต่ถ้าหากว่า ขยับความคิดพอจิตเริ่มจะทำงาน เราศึกษาเตรียมการเอาไว้ดีพิจารณามาดีแล้วความรู้มีเป็นภูมิอยู่แล้ว สามารถที่จะเผชิญกับปัญหาเผชิญกับปัญหาได้ ในระดับที่กำลังแห่งธรรมนั้นเรามี ไหวแค่ไหนแค่นั้นนะตามกำลังที่มี ไม่ใช่ว่ากำลังสูงสุดอินทรีย์สูงสุดในธรรมเหมือนผู้ที่จะบรรลุอรหันต์ เรามีแค่ไหนเราใช้แค่นั้นใช้เกินไปเรากำลังฝึก การฝึกการฝืนที่จะต่อสู้กับเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตหรือเข้ามาในจิตของเราเนี่ย เราไม่ได้ทำ เพื่อแค่ว่าทำเอาแค่ว่าพอนิดๆหน่อยๆก็พอที่จริงเราต้องทำให้มันมาก เมื่อทำให้มันมากหมายความว่าเรากำลังฝึกมัน ฝึกเผชิญกับปัญหาแล้วคิดแก้ไข อะไรที่แก้ได้ก็แก้ได้อะไรที่ยังแก้ไม่ได้พยายามแก้ไขกันต่อไป ไม่ใช่ว่าโอ้มันนานเกินไปแล้วมันมันคล้ายๆว่าทำท่ามันควรที่ทำท่าจะแพ้มันตอนที่ยังไม่ได้คิดจะทำอะไร พอทำท่าว่าจะแพ้ก็ถอยเท่านั้นแหละไม่ได้ทำอะไรหรอก อันนั้นปัญหาที่จะไปกลัวและแก้ได้ก็แก้ได้แก้ไม่ได้ก็ว่ากันต่อไป ดังนั้นการที่เรายังแก้ไม่ได้นะตรงนั้นแหละมันท้าทาย ปัญหาที่เรายังแก้ไม่ได้เนี่ยมันตัวท้าทายเราให้ใช้กำลังแห่งสติปัญญาความภาคเพียรพยายามของเรานี่แหละ นั่นแหละอย่าไปคิดว่าโอ้เกิดมาทั้งทีเจอแต่ปัญหาเยอะแยะมากมาย ไม่มีใครหรอก ว่างจากปัญหาเรื่องราวต่างๆไม่มีหรอกไม่มีใครอย่างนั้น เราเกิดมาพร้อมกับปัญหาคืออะไรคือทุกข์นั่นเองไง เราเกิดมาพร้อมกับปัญหาเพราะทุกข์เนี่ย มันก็เกิดตอนที่ตอนเกิดนั่นแหละเกิดก็เป็นทุกข์แล้วนะ เพราะอะไรเพราะเกิดแล้วมันต้องมีการเสื่อมแล้วมีความดับไปแล้วมันก็เวียนมาใหม่ อย่างรูปกายของเรามีชราเป็นธรรมดาใช่ไหม ไม่ใช่แค่นั้นนะความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ตามมาชราคือความป่วย แบบว่าชนิดที่ไม่มีโรคอะไรที่มันเข้ามาพิเศษมาแทรกซ้อนนะ ความชราของสังขารรูปร่างกายนี้มันก็เป็นโรคเหมือนกัน ก็เรียกว่าโรคชรา ถ้าไม่มีการเสื่อมไปมันก็ไม่มีมรณะใช่ไหม มันมีมรณาเนี่ยเป็นติดตามมานี่ แต่นี้เราเนี่ยคิดเอาไว้ล่วงหน้าว่ามันเป็นเช่นนี้ไม่มีทางหลีกหนีไปได้นะ เอวังภาวีเอวังธัมโมเอวังอนัตติโตมันเป็นอย่างนี้นะ เอวังภาวีคือภาวะมันเป็นอย่างนี้นะ เอวังธัมโมนะมันมันเป็นมันเป็นธรรมดาของสัจธรรมธรรมดาของมันเป็นเช่นนี้ไม่มีใครที่จะเหนือจากสิ่งนี้ได้นะ เอวังอนัตติโตใครจะพ้นจากมันได้ นี่แต่คิดไว้ล่วงหน้ามันก็ดีเหมือนกันนะตอนที่เรายังไม่ไปไหนนี่แหละ คิดว่าเรา จะไปกลัวอะไรกับสิ่งที่เรากำลังประสบกำลังเผชิญ เราใช้กำลังสติปัญญาความภาคเพียรพยายามสามารถที่มีนะ จัดการทุ่มเทกับปัญหาที่มันมีไป มันไม่มีอะไรร้ายแรงเท่ากับความมรณะหรอก คิดถึงมรณะแล้วปัญหาที่มีเรื่องเล็ก แต่บางคนไปเจอปัญหาพอแก้ไม่ได้อยากจะมรณะซะแล้ว ก็ไม่ต้องไปรีบเร่งมาหรอกไปแน่แน่เลยอย่างไร มันจะพ้นได้อย่างไร แต่เนื่อมันเป็นอย่างนี้ตอนที่ยังมีชีวิตยังมีโอกาสถ้ามันมาสู้กันไปแค่ไหนแค่นั้นนะ อย่าไปทำเหมือนกับบางคนท้อแท้อะไรยังไม่คิดจะทำอะไร เขาเรียกว่าตั้งความท้อแท้ไว้ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ถือว่าจะไปไหนได้ มันต้องมีจิตใจที่เรียกว่าเป็นผู้ที่จะ ถ้าจะว่าภาษาบ้านบ้านก็เรียกว่าเป็นนักต่อสู้นั่นแหละนะ เราไม่ได้ไปสู้ไปตบตีผู้กับผู้ใด เราสู้กับปัญหาที่มีคือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ ที่ทุกข์ในที่นี้มันได้หมายว่าทุกข์ใจนะ เป็นความทุกข์คือการเวียนว่ายตายเกิดนะวัฏสงสารที่เรามีอยู่นี่แหละ ในวัฏสงสารของเราแต่ละคนนะมันบรรจุไว้ด้วยความ ทุกขเวทนาสุขเวทนาเวขาเวทนา เวทนามันอยู่ประจำอยู่แล้ว ไม่มีใครไม่มีเวทนาจะมาหลบจากเวทนา มันหลบได้อย่างไรเวทนามันก็ไม่ใช่ตัวกิเลสจริงๆเลยซ้ำไปนะ อสุขเวทนาทุกขเวทนามันก็เกิดขึ้นได้จากการที่มีกิเลสบ้างหรือว่ามีกุศลมันก็ทำให้เกิดได้เหมือนกันนะโดยเฉพาะ สุขเวทนาเกิดจากกุศล ทุกขเวทนานะเกิดจากอกุศล แต่แม้แต่ว่าสุขเวทนาบางทีก็เกิดจากอกุศลหรือกุศลมันก็เกิดได้ แต่นี้เข้าใจดี แต่ที่แน่ๆเลยนะอกุศลน่ะทำให้เกิดความทุกขเวทนา แน่ๆเลยนะ ในบางครั้งของผู้ที่มีความเห็นผิด มีความคิดที่วิปริตไปจากความเป็นจริงนะหมายเวลาไปทำอะไรที่เป็นเรื่องที่ ละเมิดศีลธรรมทำได้รู้สึกว่าดีใจ อย่างนี้ก็ดีใจได้เหมือนอย่างเมื่อเมื่อทำสำเร็จ ได้มาแล้วได้ผลประโยชน์จากการที่ไปทำผิดทุจริตมากมาย โอ้มันมีกันเยอะแยะมากมายนะเรามองไปบางทีมองไปในจุดที่เรามองไปเห็นว่ามันมีแค่นี้ที่จริงมันครอบคลุมไปหมด มันเยอะแยะมากมายซะเหลือเกินนะเรื่องของการนะทำผิดทุจริตนะ ดังนั้นนะเรา ไปดูคนอื่นก็ดูแค่รู้ไว้ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือทำที่เราเองนี่แหละ ดูตัวเองให้ดีก็แล้วกัน เพราะสิ่งที่เราทำไปนะมันก็มีผลผลแน่ๆคือผลที่เกิดขึ้นทันทีคือจิตตกต่ำและผลกระทบติดตามมาคือปัญหาแก้ไขกันไม่หวาดไหว แต่เราตั้งต้นไว้ดี แต่ละก้าวที่ก้าวออกไปหมายถึงว่าอันขยับ ขยับตั้งแต่ความคิดการกระทำและคำพูด ขยับแต่ละครั้งให้มันมีอะไรมีภูมิรู้ที่ มีแล้ว เราทำเราศึกษาเราสร้างภูมิรู้ไว้ภูมิรู้อันนี้คือปัญญา พอมีปัญญาขึ้นมาพอขยับความคิด ว่าจะทำว่าจะพูดอะไรหรือจะคิดอะไรต่อไป การขยับแต่ละครั้งแต่ละทีมันมีสิ่งที่เป็นภูมิคุ้มกันภัย ไอ้ภูมิคุ้มกันภัยเนี่ยคือกุศลธรรมที่เราต้องภาวนา การภาวนาไว้อย่างสม่ำเสมอหมายความเรามีภูมิคุ้มกันภัย เราสามารถจัดการให้เหมาะสมนะชีวิตของเรา ไม่ใช่เป็นผู้ที่หมดกิเลสเดียวนี้ ยังมีกิเลสแต่กิเลสเนี่ยมันจะเป็นกิเลสที่ไม่ทำอันตรายถึงกับตกต่ำจนอยู่ไม่ได้ เราพยายามแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีอยู่ทางนั้นนะ ดังนั้นนะแต่ละห่วงเวลาที่เรายังมีนะ ชีวิตยังมียังไม่มรณา เราก็พิจารณาถึงความจริงที่ต้องประสบที่ต้องเผชิญอยู่ทุกวี่ทุกวันนี่แหละ จึงต้องพิจารณากันอยู่ประจำกันเนืองๆเลย นะว่าสิ่งที่เรามีในวันนี้ สิ่งที่มีในขณะนี้ต่อไปมันอาจจะไม่มีนะหรือว่ามันจะมีเพิ่มขึ้นก็เป็นได้ สิ่งที่เรามีที่เป็นผลอย่างนี้นั่งเสวยผลสุขจากการที่ได้ทำมาดีได้ผลประโยชน์อะไรต่อมีอะไร ก็ไม่ได้หมายความมาอยู่กับเราตลอดไป เมื่อมีแล้วก็ต้องปกป้องต้องรักษา ต้องบริหารจัดการให้เหมาะสมดีจึงจะได้ใช้ได้ตลอดไป ไม่ใช่มีแล้วก็เหลิงแล้วก็ใช้เอาหมดเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ใช่ไหมแล้วถ้ามันหาใหม่ไม่ได้ทำไงอ่ะ มันต้องมีการที่จัดการระเบียบการจัดการของชีวิตเดี๋ยวบอกปัจจัยสี่ไม่สำคัญนะมันก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะเพราะชีวิตนี้มันก็อิงอาศัย แต่เราจัดการด้วยดีด้วยสุจริตอย่างได้มาเนี่ย ไม่ทำผิดศีลธรรมได้มาได้เท่าไหร่ก็ได้การที่เราเกิดความสันโดษขึ้นมาในใจ สันโดษในที่นี้หมายความว่ามีจิตที่ยินดีนะ ยินดีคือในการงานที่เราทำเราได้ผลประโยชน์ แต่เป็นงานการกระทำที่มีศีลมีธรรมนะจึงเรียกว่าสันโดษคือยินดีได้นะ ถ้าหากว่าเป็นการลักษณะของยินดีแบบที่เรียกว่าไม่มีศีลธรรมนะเขาไม่เรียกสันโดษ เขาเรียกละโมบ ความยินดีในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ที่ตนได้เพราะเราทำถูกทำสุจริตไม่ทำผิดศีลธรรม อย่างนั้นการยินดีของเราก็เรียกว่าสันโดษ สันโดษอะไรนะตามได้ตามกำลังนะตามความเหมาะสม สำหรับคฤหัสถ์แล้วเราสามารถมีความสันโดษ คือความยินดีพอใจในปัจจัยที่เราเนี่ยจัดการทำแล้วได้มาอย่างสุจริตนะ อย่างชนิดแต่ว่าได้มาแล้วก็จงยินดี นะได้เรี่ยวได้ด้วยเรี่ยวแรงเรี่ยวแรงด้วยกำลังที่มีเป็นกำลังกุศลนะไม่ใช่กำลังบาปไปทำมาได้ ความเหมาะสมแก่สิ่งที่เราต้องกินต้องใช้บริหารจัดการอย่างเหมาะสมนะจัดการได้ดีรับรองว่าชีวิตนี้อยู่สบาย อยู่ได้จนถึงสิ้นอายุไขเลยทีเดียวละแต่เราวางแผนดีฮะ จะไปทำประมาทเลินเล่อคิดว่าเออเที่ยวนี้ไม่เป็นไรแล้วถ้ามันเป็นขึ้นมาใครจะไปรับประกันให้ ถ้าไปทำประกันเอาไว้ยังค่อยยังช่วยนะนะ ถ้าหากไม่ได้มีแล้วทำอย่างไร คิดว่าเออมันไม่เป็นไรบอกเออไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรนะเป็นไรมาเยอะแล้ว แต่บอกว่าเป็นไรนะมันจะเป็นได้เหมือนกันนะบางทีตอนนี้มันยังไม่เป็นนะต่อไปมันก็จะเป็นได้ ไม่มีใครนะไปจัดการสิ่งที่เป็นสิ่งที่มันเป็นภายนอกนะ ไอ้ภายนอกที่มันจะมา มามากระทบเรามา มาก็มาหาเราเนี่ยนะสิ่งภายนอกเรานั้นนะเราไปมันบงการมันยากมากเลยนะแทบจะไม่ได้เลยมันมาทางไหนก็ไม่รู้ ดังนั้นการที่เราเนี่ยทำให้ระวังไม่ระวังเสียดี สิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตนะอันตรายนี่ทำอย่างไรได้ ไปทำใจอ่อนแอมันก็นะอ่อนอ่อนนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อ่อนโยนนะอ่อนแอนะ อ่อนแอด้วยกำลังความรู้อ่อนแอด้วยกำลังสติปัญญาใช่ไหม อะไรมันเข้ามาก็มาก็อ่อนเลยนะอ่อนนะอ่อนแบบนี้ไม่ใช่อ่อนโยนนะ เป็นการอ่อนต่อ พลังที่จะจัดการป้องกันในสิ่งที่มันเป็นอันตราย จึงจำเป็นอยู่ดีต้องสร้างภูมิธรรมเอาไว้นะคือการภาวนาของเรานี่แหละ ภาวนาของเรานี่คือการสร้างภูมิธรรมนะเพราะเรากำลังเจริญสิ่งที่เรียกว่าสติปัญญาและความเพียร แต่หากว่าความเพียรมันไม่มีแต่แล้วมันก็คือมันหมดใช่ไหม สติปัญญามันไม่มีความเพียรมันก็หมด มันอยู่ได้ดีอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจของเราเพราะยังมีความเพียรต่อเนื่องดีนะเขาเรียกภาวนา เมื่อมีแล้วเป็นภูมิธรรมมันก็เหมือนกับยาวัคซีนที่ป้องกันเชื้อโรคอะไรที่มันมามามาที่มาเรา มากระทบเราคือมันมา ไปติดจะไปติดมันมาอะไรอย่างนี้ แต่เมื่อมีภูมิคุ้มกันดีนะภูมิคุ้มกันมันแข็งแรง เชื้อโรคพันนั้นเนี่ยนะมันจะทำอันตรายต่อร่างกายของเราได้อย่างไรอ่ะเราก็ไปเที่ยวฉีดวัคซีนนั่นนี่นะไข้หวัดใหญ่อะไรบ้างอะไรบ้างนะมันเกิดขึ้นมาเรามีวัคซีนฉีดเข้าไปแล้วมีภูมิคุ้มกัน จิตใจก็เหมือนกันนะถ้ามีภูมิคุ้มกันคือกุศลธรรมที่แข็งแรงดีมันก็ป้องกันภัยที่จะเข้ามา ไอ้ที่เข้ามาไม่ใช่อะไรเราเปิดใจรับเองด้วยความไม่รู้ ขาดความสำรวมระวังด้วยความรู้ ขาดความสำรวมระวังด้วยความรู้นี่ก็หมดอ่ะพอดีก็เหมือนกับเปิดประตูรอรับโจรนะนะ นะก็ไม่รู้มันเป็นโจรใช่ไหมแม้มันพูดเพราะหน่อยเดียวแล้วเปิดประตูให้เลยนะหมดเลยนะไม่เหลืออะไร นั้นเรา ไม่ใช่เรามีความหวาดระแวงแต่เรามีความระวัง ความระวังมันจะไม่มีความทุกข์ใจเพราะเรารู้ทัน ขยับความคิดเราก็รู้แล้วนะแต่ความหวาดระแวงมันเกิดขึ้นจากความไม่รู้ ความหวาดระแวงพอไม่รู้ก็ระแวงไปหมดนะไอ้นั่นก็น่ากลัวไอ้นี่ก็น่ากลัวแล้วไปกลัวไอ้สิ่งที่มันไม่น่ากลัว เอาที่ว่าน่ากลัวดันไม่ยักก็ไปกลัวมันเนี่ย ก็เพราะความไม่รู้ไง สร้างความรู้เอาไว้บอกว่าดีเป็นภูมิธรรมความรู้สติปัญญาเป็นภูมิธรรมสามารถป้องกันอันตรายที่เข้ามาในชีวิตของเรานะ ความทุกข์ใจมันจะเกิดตรงไหน ยากขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีแหละ ยิ่งมีสติปัญญาดีเท่าไหร่ความทุกข์ใจมันก็ลดลงไปลดไปจนกระทั่งความทุกข์ใจมันจะจะไม่มีนะ ก็มีแต่ความสุขใจจิตใจสบายใจสงบดีปลอดภัยดี นะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้นะเมื่อรับอารมณ์เข้ามานะมีสติไว้ป้องกันภัยนะมีความสำรวมระวังด้วยความรู้นะมีสติดีกลั่นกรองดี ว่าอะไรเป็นเรื่องร้ายอะไรเป็นเรื่องดีเราสามารถแยกแยะได้ นี่เรื่องเหล่านี้ต้องฝึกฝนนะฟังแล้วก็เป็นความรู้ทำไมไปฝึกทำมันก็จะไม่ได้นะ อาจจะจำได้ดีเหมือนบันทึกไว้ในเครื่องเครื่องบันทึกใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าไม่ไม่ไปใช้เนี่ยมันก็แค่เป็นสิ่งที่บันทึกเอาไว้แค่นั้น แต่ถ้าหากว่าเอาไปใช้กับเรื่องราวที่มันเป็นจริงๆในชีวิตของเรานะชีวิตของเราที่ต้องดูต้องฟังดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสความคิดในใจเนี่ยนะ เรื่องต่างๆเป็นสิ่งที่เราต้องใส่เอาความเป็นเขาเรียกว่าเราใส่เอาสิ่งที่มันเป็นภาวะที่เป็นธรรม เป็นธรรมที่เราเรียนรู้มานะไปฝึกฝนกับสิ่งเหล่านั้น ถ้าเราเอาชนะได้แม้แต่นิดนึงมันก็เป็นภูมิธรรม ชนะได้มากหน่อยแต่ละอารมณ์เนี่ยมันก็เป็นภูมิธรรม เมื่อเราฝึกไปก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะเหมือนนักออกกำลังกายเลยนะมันก็แข็งแรงอย่างนั้นแหละ แต่นี่มันเป็นกำลังแห่งธรรมที่เราฝึกฝนกับปัญหาที่มันเกิด แม้รู้ธรรมแต่ไม่เคยไปฝึกฝนกับปัญหาที่มีแต่มันจะแข็งแรงได้อย่างไร ปัญหามีเยอะแยะมากมายไม่ยักไปแก้ไม่ลองไปฝึกดู อยู่สบายสบายแล้วไม่ยอมทำอะไรแล้วทีนี้แหละมันสบายแล้วนี่ พอสบายก็เลยไม่ไม่ทำอะไรที่มันเป็นการที่สร้างพลังพลังภูมิธรรมที่มี ถ้าอยู่ไปอย่างนี้เขาเรียกประมาท เลินเล่อกับชีวิต ความเลินเล่อกับชีวิตเนี่ยมันเป็นความมัวเมามันเป็นสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็นสติ มัวเมาหรือว่าเนี่ยเลื่อนเล่อนะมันเป็นตรงกันข้ามกับสติ ถ้ามีสติมันก็ไม่เมานะ เมื่อมีสติจะไม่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 เลื่อนเล่อนะถ้ามีสติเนี่ยนะ ดังนั้นผู้ที่มีสติสมบูรณ์ ผู้ที่เป็นอริยบุคคลชั้นสูงชั้นสูงสุดนั่นจะคือเรียกว่ามีสติสมบูรณ์ จะไม่มีภาวะที่เกิดกิเลสได้เลยนะ ถ้าสติแข็งแรงดีไม่มีอะไรที่จะเข้าสู่ใจได้เลยโดยเฉพาะกิเลสจะไม่มีต่อไป สตินี่แหละสำคัญมากเลยเราจึงต้องฝึกไงแต่ต้องรู้ว่าฝึกอย่างไร จะสร้างสติทั้งทีไม่มีความรู้ได้อย่างไรอ่ะ เราจะระวังไม่ถูกใช่ไหม ดังนั้นนะเมื่อจะมีสิ่งที่เป็นเครื่องป้องกัน เครื่องกลั่นกรองนะไออารมณ์อะไรที่มันเข้ามาผ่านตาหูจมูกลิ้นกายหรือเกิดขึ้นในใจก็ตามนะถ้าเรามีสติเหมือนเรามีผู้ที่เป็นผู้ที่ตรวจตราคอยตรวจดูนะผู้มีความรอบรู้เลยนะสามารถจะ รู้ได้ว่าอะไรเป็นภัยไม่อะไรไม่เป็นภัยอะไรเป็นโจรไม่เป็นโจรอะไรก็รู้ได้ ดังนั้นการที่เรามาศึกษาเพื่อจะรู้ว่าอะไรดีไม่ดี กิเลสทั้งหลายเป็นอกุศลเป็นเรื่องที่ต้องระวังมีตั้งแต่หยาบที่สุดจนกระทั่งละเอียดที่สุดของผู้ที่มีภูมิธรรมชั้นสูงๆเกือบจะบรรลุเป็นอรหันต์ และส่วนที่เป็นกุศลเนี่ยเป็นธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยกุศลคือความฉลาดเป็นความเฉียบเป็นความแหลมความคม มีไว้เพื่อตัดกับสิ่งที่ไม่ดีให้มันหมดออกไปจาก ชีวิตของเรานะจิตใจของเรา กุศลคือความฉลาดคือความเฉียบแหลมเฉียบคม ก็จะตัดในสิ่งที่มันปิดบังมันมืดมันทำให้ เขาเรียกว่าจิตใจมืดมิดมองไม่เห็นอะไร เมื่อมีกุศลก็สามารถจะตัดให้มันเกิดแสงสว่างมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้ ทำให้ผู้ที่เจริญสติ มีปัญญาก็จะทำให้แก้ไขปัญหาได้ในที่สุดปัญหาที่มีมันหมดไปแม้แต่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่จริงๆคือวัฏสงสารมันก็จะหยุดลง แต่ก่อนมันเคยหมุนเชี่ยวหมุนติ้วใช่ไหมวัฏสงสารเวียนเวียนเวียนว่ายตายเกิดนะยังไม่ทันจะไปไหนเลยยังไม่ได้ลาโลกนี้ไปเลยนะแหมมันหมุนได้จนนับไม่ถ้วนเลยนะ วัฏสงสารมันหมุนไม่ถ้วนเลยนะไม่ต้องรอหลังจากไปตายนะ วัฏสงสารที่อยู่ในช่วงที่เรายังมีชีวิตมันมากมายเลยเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็เกิดก็ดับนะด้วยอะไรเอาวิชาตัณหาอุปาทานนะทำให้เกิดชาติเกิดชาติเกิดชาติเกิดแล้วเกิดเล่ายังไม่ทันตายไปไหนเลยเกิดเยอะแยะมากมายเลย แต่ถ้าเราได้มีความรู้มีความเข้าใจมีสติมีปัญญา มีความภาคเพียรพยายามไอ้ที่มันเกิดบ่อยมันเกิดช้าลงช้าลงช้าลงหมายความมันเกิดช้าลงไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดมันยังเกิดอยู่ใช่ไหมเรายังไม่ใช่ผู้ที่บรรลุอรหันต์ แต่ว่าการเกิดเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันจะลดความเร็วความเชี่ยวของมันไป หมายความว่าสิ่งที่มันเคยมีเรื่องของทุกข์ยากลำบากการใช้ชีวิตมันก็จะลดไปด้วย พอเมื่อวัฏสงสารมันลด ความทุกข์ยากลำบากในการดำเนินชีวิตมันก็ลดไปด้วย ความทุกข์ใจมันก็ลดไป ก็เรียกว่าไฟในใจมันลดมันความร้อนมันก็ต้องลดไป เมื่อไฟในใจมันเรียกว่ามันไม่แรงเหมือนเดิม ความร้อนมันก็ลดลงไปอย่างนั้นแหละนี่แหละเป็นทั้งผลทั้งอานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการที่เรามาศึกษาและประพฤติปฏิบัติธรรม นั้นพวกเราทั้งหลายที่มีความตั้งใจดีนะ ตั้งใจมาที่จะมาศึกษาพระธรรมฝึกฝนอบรมอย่าลืมฝึกนะรู้แล้วต้องไปฝึกทำด้วยนะ เพราะสิ่งที่เราทำจะได้ผลไม่ทำมันก็ไม่ได้ผลแค่ใจก็ได้แค่ใจนะแต่เราทำนะในชีวิตของเรานะมีมากมายเหลือเกินในการเคลื่อนไหวของเราเมื่อตั้งใจดีอย่างนี้รับรองว่าชีวิตนี้มันต้องดีขึ้นทุกวันทุกวัน คือมีสติมีปัญญามีความเพียรขึ้นทุกวันทุกวันในธรรมที่เราทำอยู่ประจำเขาเรียกภาวนา ภาวนาเนี่ยเป็นกุศลนะเราภาวนากุศลได้ผลมันก็ต้องดีดังนั้นสิ่งที่เราปรารถนาอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองดีมีศีลมีธรรมก็เกิดขึ้นได้จากการที่มีความตั้งใจดีตั้งแต่แรกมา ความตั้งใจดีอย่างนี้ความปรารถนาดีอย่างนี้ของพวกเราทั้งหลายก็ อำนวยอวยพรให้ประสบกับความสำเร็จตามความตั้งใจของเรานะประสบกับความสุขในชีวิตเป็นไปได้ที่ดีชีวิตนี้สงบสุขดีด้วยกันทุกท่านทุกคนเนาะ